สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ฝนพาทุกคนมาเข้าป่านะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อึมครึมนิดหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋า หลังจากที่เราไม่ได้มาหลายวันเลยนะคะ อากาศมันแห้งแล้งมากนะทุกคน ที่อื่นฝนตก แต่ที่นี่ฝนไม่ตกเลยนะคะ พี่ฝนก็เลยไม่ได้เข้าป่านะคะ เว้นหลายวันอยู่เหมือนกัน <laughs> วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยพาพี่แหม่มนะคะ มา แกอยากมาดูเห็ด อยากมาเดินป่าเล่นๆนะคะ ก็เลยพาแกมาด้วย โอเคทุกคน ไปเก็บเห็ดค่ะทุกคน นี่ เก็บเอาก่อนละเด้อ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องจ้า งามๆ เปิดคลิปงามๆก็ให้แต่ดอกจังซี่เด้อ ให้มันได้แต่ดอกจังซี่เด้อ <laughs> เนาะ บางมุมมันก็โอเคอยู่ บางมุมมันก็บ่ได้อีหลีเด้ บางมุมน่ะแห้งๆ เข้ามานี่แห้งเลย แอบอยู่นี่ โอ้ นี่เด้อีกดอกหนึ่ง ขอโทษที่ให้รอหลายวันนะคะทุกคนจ๋า อยากเก็บทุกวัน อยากลงคลิปทุกวันนั่นแหละ นี่แน่ เห็ดก็บ่ค่อยมีดอกปีนี้พี่น้อง มีอยู่แต่ว่ามันบ่งาม มันมีแต่ว่าเป็นแห้งๆ แห้งๆ ว่ามื้ออื่นสิฝนสิตก สองมื้อเพิ่นว่า เห็นบ่นี่ แห้งจนว่า ลูกค้าก็ว่า โอ้ย มันคือบ่งามแท้ ว่าซั่น <laughs> ข่อยก็เลยว่า อย่าว่าแต่บ่งามหลาย ข่อยอยากถ่ายคลิปลงอันของข่อย เห็ดก็บ่งาม แฟนคลับก็บ่มัก เพิ่นว่าแฟนคลับนอกใจ <laughs> หมกไว้ <laughs> เอาใบไม้หมกไว้ จำได้บ่หม่องนี้นะ เอาใบไม้หมกไว้ ผู้ใดจำได้แน่ อื้อหือ พี่เพิ่นมาเที่ยว เพิ่นเป็นแฟนคลับนี่ล่ะ ฮู้จักกัน เพิ่นก็เบิ่งมาหลายปีล่ะ ก็เลยว่า เห็นของแท้คือสิตื่นตาเนาะ เพิ่นว่า ก็เลยว่า มาแหม คันสิมาอยากเบิ่งของแท้หั่น ลาวก็เลยจัดการเลย <laughs> เตรียมพร้อมเลย ก็เลยว่า พอดีสิเอาแม่มานำ ว่าสิมาแต่อันปีกายแล้วล่ะ ก็ลาวก็เป็นห่วงคู่ชีวิตเพิ่นเนาะ อีแม่หั่นนะ บัดนี้คู่ชีวิตบ่อยู่แล้ว ลาวก็เลยมา สิเอามาสองคนนั่นล่ะ อีกผู้หนึ่งแฟนเพิ่นน่ะ แฟนแม่เพิ่นย้าน เป็นคนย้าน นั่งรถยนต์นี่ก็เมา เมา เมารถ ก็เลยหั่นล่ะ ก็เลยบ่เคยได้มา แม่มาแล้วกะ เพิ่นกะชิวๆ เด้อล่ะ โอเคอยู่ แต่ว่าบ่มีเวลาเบิ่งแยงเพิ่นดีปานใด เพราะว่าเข้าแต่ป่าเนาะ ก็เลยว่า เดี๋ยวก่อนสิกลับสิพาไปเที่ยวดอก ลาวก็เลยอยู่บ้าน ว่ามื้อนี้ก็ทรงอยากสิมานำอยู่ แต่ว่าก็ย้านลาวอันย่างบ่ไหว แดดมันฮ้อน ให้มันแบบฮ่มดีๆ จักหน่อยก่อน ให้มันฮ่มดีๆ จักหน่อยกว่านี้ก่อน สิพาลาวมา เพิ่นก็ชิว พี่แหม่มเพิ่นก็ชิว เพิ่นก็อยู่ได้เด้ เพิ่นกินง่าย นอนง่าย อยู่ง่าย <laughs> พอดีแหละ เพิ่นอยากมาถ่ายคอนเทนต์นำ เพิ่นก็ว่าปีหน้ามาใหม่ ข้อยเลยว่า <laughs> เดี๋ยวก่อน หาเงินก่อน <laughs> เบิ่งปีนี้ก่อน มาให้อยู่ให้ครบจำนวนเดือนก่อน คันบ่เบื่อจั่งมาใหม่ ปีหน้า เห็ดเหลืองเห็นแล้วมาช่วงเห็ดดำออกว่าซั่น ยายหมายกะแบบ เพิ่นกะแบบเป็นแบบชิลเนาะจ้ะ โอ้ ผู้ใดมาถอนถิ่มนี่ เป็นทรงชิลๆนะ แต่ว่ากะทรงสิหิวนอนดูจักหน่อย เพราะว่าเวลาบ่ตรงกันแน่ แต่ว่าพี่แหม่มนั่นลาว โอ้ นอนตอนใดก็ได้ ตื่นตอนใดก็ได้ พาไปไสก็ไป <laughs> พากินหยังก็กิน <laughs> บ่ได้มาหลายมื้อ เห็ดก็ใหญ่แหละพี่น้อง เต็มที่แล้วล่ะ มาเก็บก่อน เขาสิบานจ้ะ ขี้ดิน โอ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปกันเด้อ แตกหักแน่ อย่าว่ากันเด้อจ้า นี่ บอกพี่แหม่มไปทางนู้น ให้เขาไปเก็บอีกทางหนึ่ง อีกแถบหนึ่ง เดี๋ยวก็เดินไปหากันนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่ไกลหรอก งามอยู่แหละเด้อเนาะ ขาใหญ่อยู่เด้อ พอเห็ดเริ่มงาม ราคากะตก <laughs> ว่าสิหาเงินค่าขนมกิน บัดทีนี้คือสิเหลือแต่ลูกอมนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เงินบ่พอซื้อขนมดอก คือสิได้กินส่ำลูกอมอย่างเดียวนี่ล่ะ จั่งบ่แพง <laughs> ของหวานกะหั่นละ น้ำตาลนั่น โลนึงกินได้โดนอยู่ เอาช้อนตักอมๆ เอา <laughs> เนาะ อย่าไปกินของแพง รายได้น้อยอย่าไปกินของแพง เราต้องกินตามรายได้ที่เราได้ <laughs> แต่กี้กินฮอดน้ำข้าวใส่น้ำตาลพู้นล่ะ บ่มีแนวกินของหวานนั่น ของหวานได้กินแต่กล้วยสุก บักสีดา บักเขียบอยู่ข้างฮั้ว อันอิหยังเกาะ หนามเล็บแมว หั่นล่ะ ฮู้จักบ่หนามเล็บแมวนั่น คนสมัยใหม่อาจสิบ่ฮู้จักดอก มีแต่คนสมัย 50 อัพ 60 อัพ 30 40 นี่แหละ จั่งสิฮู้จักอยู่เนาะ เบิดแห้งเบิดเห็ดข่อย พู้น บ่ได้มาหลายมื้อ แห้งไหม้หมดเลย ขายาวอยู่ดอกหัวน้อยๆ นี่น่ะ ขายาวอยู่ โอ้ย ยุง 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 ตอดตาพุ้นล่ะ เฮ้ย เลือกหม่องกัดดีแท้ เฮ้ย สิมีเรื่องกะยุงก็นะ เห็ดมีเยอะนะ แต่ว่ามันไหม้หมดเลย ไหม้ขอบแบบเนี้ย มันใช้ไม่ได้ ต้องเอา มันก็ใช้ได้แหละ เอาไปตากแห้งอย่างเดียวเลยอะ ตากแห้งกลับไทย ดึงมาหมด หญ้าก็ติดดีดีเด้ สลัดก็ไม่ค่อยจะออก เหนียวแน่นซะเหลือเกิน หืม ฉันก็ถนอมเธอที่สุดแล้วนะ ถนอมเธอมากแล้วนะ <laughs> ฉันจะเปลี่ยนชื่อเป็นถนอมแล้วนะ ถนอมยังไงก็แตกเลยนะ ใช่ แดดมันร้อน ฝนมันไม่ตกไง ทุกคน เห็ดนี่ ทิ้งครึ่งเสียครึ่งนะเนี่ย จะบอกให้ เราไม่ได้มาหลายวันตรงนี้ มัวแต่ไปหาป่าใหม่นะทุกคน เห็นบ่นี่พี่น้อง มันไหม้เบิดเลย เห็นบ่ ชัดเจนเนาะ นู่น เสื้อฟ้าๆ ถังขาวๆ นู่นไปละ พี่แหม่ม <laughs> แอบถ่าย แอบถ่าย <laughs> แกอยากเห็น แกอยากเห็น <laughs> ขึ้นเนินมานี่ โอ้ย เอาถังวางไว้ข้างล่าง ก็เลยเอาถังใหม่มาใส่เฉยๆ ถังนั้นแต่ว่ามันก็ใกล้จะเต็มแล้วล่ะทุกคน เก็บเก่งเนาะ <laughs> แป๊บเดียวก็จะเต็มอยู่แล้ว เก่งเนาะ ไหม้เบิดพี่น้อง เห็ดข่อย แต่เช้ามานี่ ได้เห็บสองตัวแล้วเด้ เห็ดหลายๆ ปีนี้ ฝรั่งเก็บเห็ดกะ เห็บกัดเป็นวงแดงเลย ไปหาหมออย่างไว ฝรั่งก็เห็นง่ายเนาะ ขาวเนาะ คนไทย ข่อยนี่เกาะสามมื้อบางเทื่อนะ กินจนว่า กินจนอิ่มนั่นแหละ จั่งเห็น จนคันพุ้นละ ลางเทื่อก็บ่เห็นมันดอก ตัวน้อยๆ ส่ำขี้แมงวันเนี่ย ไคแต่ว่าอันฉีดวัคซีนแล้วแหม มันก็เลยโอเคหน่อยนึง ได้ พี่เลือกเอาที่มันดีๆ อ่ะ มันไม่ดีก็ไม่ต้องเอา เบิ่งแหน่พี่น้อง ไหม้เบิด ใส่บ่ได้เด้อ พุ้นล่ะ ไหม้เบิด พี่น้อง ใส่บ่ได้จักดอก เต็มเลยเห็นบ่ คนเก่งเนาะ เก็บบึดเดียว <laughs> เก่งคัก อ้าย เต็มแล้วพี่น้อง เต็มแล้ว
ตรงพี่ฝนชี้เป้าให้พี่นั่นก็ไหม้เยอะ
ได้สองดอก พอก่อนเด้อพี่น้อง มันน่ะเต็มคุแล้วแหม สิเอาคุใหม่ไปใส่นี่ล่ะพี่น้อง นี่ คลิปต่อไปเด้อ มาเจอกันใหม่เด้อจ้า กับหน้ากลมๆ ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ นี่ล่ะ <laughs> มาเจอกันใหม่เด้อจ้า คลิป 2 ตามมาเด้อจ้า มา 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 มา